ได้ไหม ถ่ายรูปให้ลูกพี่น้อง ถ่ายรูปให้ลูกชาย ได้บ่ ได้ไหม เอียก็ฟ้อนม่วนอยู่ผู้เดียว ถ่ายรูปให้ใช่ไหม ได้ไหมครับ ได้ไหม ขอบคุณครับ <laughs> เจ้ารอถ่ายรูปนำอีหล่า อุ๋งอิ๋ง รอคิวเต็มเลยตอนนี้ครับพี่น้อง รอถ่ายนำน้องอุ๋งอิ๋ง ได้ลุกเวทีง่ายบ่ ลูกข่อย มาม่วนคักแท้แม่เอ้ย เต้ยลาแล้วๆ แต่ว่าบ่แล้วครับพี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้อง มารอถ่ายนำน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ รอถ่ายรูปนำลูกสาว ลูกสาวข่อยกับมานด้วยกันได้นี่ ลูกสาวกับมานน้องเอิญ
ถ่ายรูปให้เราเนี่ย ถ่ายรูปให้เราหน่อย สวัสดีค่ะ พี่ปอยืนอยู่ตรงไหน
หมูก็ได้ใส่ ไป ทุกแล้วเพิ่นสิเก็บเวทีแล้ว
บักเต้ยไปยังสูบักเต้ยไปยังสู
แจ้งจางฟางสว่างคาตาเลยครับมื้อนี้
จังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้ยังไงใหญ่จราจรติดขัดบ่ ใหญ่รถติดบ่
รถติดอยู่แป๊บแป๊บแป๊บ
รถติดจราจรติดขัด ไปครับตอนนี้ สวัสดีค่ะ
ไปกินยำหมูยอ
เปลี่ยนกันบ่ เปลี่ยนกันก็พ่วง
มานแต่ว่ามื้อนี้
เปลี่ยนแน่ บ่ พวกนี้พวก ทำไมเอารองเท้าแตะมาเปลี่ยนรองเท้าแตะล่ะ
เอาสรุปใส่คู่ใดคือถือหลายคู่เถอะ
อันคู่
ใส่คู่ใดกันเท่
คู่สูงๆก็ถือมาได้ซื้อได้ใส่คือคู่ขาวแต่ก็มาเปลี่ยนคู่ชมพู
โอ้เข้าไปแล้วพี่น้องเข้าไปเปลี่ยนสูทแล้ว เข้าไปเปลี่ยนสูทแล้ว
นี่
ฟ้าแจงจางปางเลยว่ะพุ่นฟ้าแดงเลยมื้อนี้ เอาหูซิบเลยพี่ อ่ะ แม่น
ครับผม
โอ้ยอย่าว่าพายุเข้าต่อเมื่อย ครับ แม่ยังพี่ ก็ต้องมีปัญหาเถอะ เว้าเบิ่งก็ดูมีปัญหาอีหยัง เว้าดูเคลียร์ดู เคลียร์ก่อน
จับวิญญาณได้อยู่ที่
ไปจัดการแล้วนี่ไปจัดการ คุณพี่
สวัสดีค่ะ
ลงมาแล้วเต้ยลาแล้วเรียบร้อย
แมนจ้า
จวดจาดฟาดบึม
แมนมวนคักมวนขนาด
เออ
เต้นกับครูไก่ม่วนม่วน
ฟอนเชิบเชิบเชิบเนาะ
ฟอดแมนฟอดทั้งฟอดทั้งยิ้มแขวแหงจ้า
เออ เออ ยิ้มยิ้มจนเขียวแหง
จ้า ยิ้มไม่แขวแหงต้องเฮ็ดจังสิไหมจ้า
เออ
ยิ้มไม่ได้อะ
มันเหยือ
แมน
ขีดินไส้เนาะขีดินไส้ไงเขาเนาะ
ญี่ปุ่นเขาปาก
ยิ้มจนเขียวยิ้มจนเขียวแหงได้อยู่เด้อ20 บาท วันนี้ได้อยู่นะ 20 ฮะ
คือมาแต่พูดละ 20 บาทเลิศอยู่เด้
อะไรก็
เลิศอยู่
20 บาทก็ซื้อน้ำได้2 ขวดจะได้พี่เอ้ย
แมน
เก็บเล็กผสมน้อยไป
มามาได้หลายกองอยู่เอ้ยมามาได้หลายห่ออยู่
ฮะ มาม่าห่อละ2 บาทได้อยู่
แมน
ได้อยู่10ได้อยู่10 ซอง
ยำยำช้างน้อย
เออ จด เอาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด เอาไม่ได้ขึ้นเตลาตัวนี้เมียลืมข้าว
ไม่ได้ขึ้นค่ะวันนี้หนูขึ้นวัน
เออ อะไร
ที่เท่าไหร่
วันที่3 3ไม่ใช่เหรอ3หรือ4 เออวันที่3
3 เริ่มสิได้แน่อยู่ค่ะแต่ว่าเหลือแต่ด้านหลังกับมันหลังตกลง
เออ เวลายืน
เป็นแนวใด
ต้องยืนสง่ายืนตรงๆ
มีหลังหนูเป็นแนวใดค่ะพัฒนาขึ้นบ่ค่ะ
พัฒนาขึ้นนิดนึงนิดนึง บางทีต้องยืนแบบครบผู้นึงเอาชุดไปส่งเอาชุดไปเก็บทั้งรถ น้องแบบเอาชุดไปเก็บทั้งรถ อย่าเรียสองสาวด่าลุงเอาพากันเก็บชุดลูกเก็บชุดเก็บหยังเก็บของ เดินทางไปต่อแล้ว
ได้เงินไปกินก๋วยเตี๋ยว
หมานเด้หมานเด้เป็นหมาน เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้สนิทก่อนครับพี่น้องให้ลูกๆพากันเก็บของเก็บ อะไรยังขึ้นรถบัสเตรียมเรียบร้อยเพื่อเดินทางต่อ